สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ทีนี้เราลงให้ สอง เทปนะคะ เมื่อวานคือ หนึ่งหกแปด แล้วก็วันนี้ EP หนึ่งหกเก้า ค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราพูดไปถึงเรื่องของฮาโลวีนเนี่ยนะคะ ก็มีท่านผู้ชมทักมาบอกว่าฮาโลวีนปีนี้ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะ อาจจะเป็นเพราะว่าโควิดก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อมันเป็นวันอาทิตย์ก็ได้นะ น้องๆไม่ได้ไปโรงเรียนน่ะ เราก็เห็นว่าเงียบเหงาเหมือนกัน ไม่ค่อยมีใครมาเคาะประตูเท่าไหร่นะคะ แล้วจริงๆอากาศก็ไม่ได้หนาวมาก แต่เราคิดว่าผู้ปกครองตอนนี้ก็ concern เรื่องของอาหารการกินเรื่องของขนม แล้วก็ความปลอดภัยของลูกด้วย เพราะว่าคุณอาจจะยังไม่ทราบตอนนี้เขาผลิตยาเคนะ เคตามีน ยาอีนะ พวกเอสเตซี่เนี่ย มันออกมาในรูปแบบของขนมด้วยนะคะ มันหน้าตาน่ากินเหมือนขนมมาก เรียกว่าแยกแทบจะไม่ออกว่ามันเป็นยาเสพติดนะคะ รวมถึงตอนนี้ไอ้ gummy bear ที่คุณเคยเคี้ยวไอ้ gummy bear ที่มันเป็นรูปหมีอ่ะ หมีที่มันเคี้ยวหนึบๆอร่อยๆเนี่ยเขาก็ออกมาในรูปแบบของเอ่อกัญชาก็ทำเป็นรูปแบบของ gummy bear ด้วยเหมือนกันนะคะ โดยใส่สาร ที เอช ซี เข้าไปใน gummy bear นะคะ แล้วก็มีหลากหลายชนิดขนมนะคะ ที่มีสารเสพติดอยู่ในนั้น มันก็มีความน่ากังวลสำหรับผู้ปกครองเหมือนกัน ดังนั้นเราก็เข้าใจว่าฮาโลวีนปีนี้ Trick or Treat ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะ เพราะถ้าเราเป็นผู้ปกครองเราก็ไม่อยากให้ลูกกินของพวกนี้แล้วเรื่องยาเสพติดเนี่ยยังมีอีกมากมายนะคะ ที่เกี่ยวข้องในอเมริกา เดี๋ยวเราจะพูดในเทปที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเรื่องชายแดนก็แล้วกันนะคะ เราจะพูดเรื่องยาเสพติดลงไปในนั้นด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เราพูดไปถึงเรื่อง Immigration Plan C อันนึงที่เราลืมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก็คือว่า มันจะมี provision อันหนึ่งที่เขาพยายามนะคะ ที่จะให้ โรบินฮู้ด ที่เสียภาษี โดยไม่ว่าจะเป็น Social Security Number หรือว่า ไอ ที Number เนี่ย สามารถที่จะขอสวัสดิการของรัฐได้นะคะ เช่นไอ้พวก Food Stamp ขอ Housing อะไรทั้งหลายนะคะ รวมถึงกลุ่ม DACA Program ก็จะให้ขอเงินช่วยเหลือจากทางรัฐ แล้วก็เป็นเงินเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาได้ ซึ่งตรงนี้เราก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วย เพราะเราเชื่อว่าการศึกษานั้นสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ อันนี้เราดูจากตัวเราเองอะนะ ถ้าเกิดเราไม่ไปโรงเรียนเราก็ไม่มีความรู้ที่จะมานั่งทำงานหรือเอามาบอกเล่าให้ท่านผู้ชมฟังได้ แต่ว่าไออันนี้มันเป็นแค่ plan เท่านั้นนะนะคะ มันยังไม่ได้ออกมาเป็นกฎใดๆ แต่ว่าเขาพยายามที่เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาก็อยากจะแฟร์กับโรบินฮูดที่เสียภาษีด้วยเหมือนกันว่าเฮ้ย ตอนนี้เขาเป็นคนหนึ่งในคนที่เสียภาษีแล้วนะ ดังนั้นเขาควรที่จะมีสิทธิ์ในการใช้ไอที่เรียกว่า public charge ก็คือสวัสดิการของรัฐด้วยเหมือนกัน แต่ทีนี้มันก็มีความย้อนแย้งอะนะคะ ของกฎหมาย เพราะว่า ไอ้กฎ Public Charge เนี่ยหรือว่าการขอการช่วยเหลือสวัสดิการของรัฐเนี่ยมันมีอยู่ในกฎหมาย Immigration Act มามากกว่าร้อยปีแล้ว ถ้าเกิดคุณอยากจะเข้าไปอ่านคุณเข้าไปในเว็บไซต์ของ ยู เอส ซี ไอ เอส แล้วเขียนว่า Public Charge เนี่ยเขาจะมีคำอธิบายว่ามันมีมาตั้งนานแล้วนะคะ โดยก็คือเขาต้องการให้ immigrant ที่อยากจะอพยพเข้ามาอยู่ในอเมริกา และอยากจะได้ใบเขียวเนี่ยสามารถที่จะยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเอง แล้วก็ไม่ไปยุ่งกับสวัสดิการของรัฐ หรือว่าไม่เป็นภาระใดๆของรัฐนะคะ ทีนี้พอมาในยุคของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาก็เพิ่มเรื่องนี้ทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น โดยออกแบบฟอร์มขึ้นมาใหม่ที่เรียกว่า I ถ้าเราจำไม่ผิด เก้าสี่สี่ นะคะ เพื่อให้คุณเปิดเผยข้อมูล ทรัพย์สินของคุณ หรือว่าคุณเคยขอสวัสดิการของรัฐอะไรไหม เพื่อให้ ยู เอส ซี ไอ เอส นั้นพิจารณาประกอบการพิจารณาว่าควรจะให้ใบเขียวคนนี้ไหม ถ้าเกิดคนนี้เคยขอสวัสดิการของรัฐก็ไม่ให้ เพราะถือว่าเป็นการผิดกฎนะคะ แล้วก็เป็นเป็นภาระของรัฐด้วย ทีนี้เมื่อ ไบเดนเข้ามาปุ๊บเนี่ยไบเดนก็ยกเลิกในส่วนนี้นะคะ บอกว่าในการพิจารณาใบเขียวไม่ต้องให้มีการดูเรื่อง Public Charge ไม่ต้องให้ส่ง ไอ ไอ ไนน์ สี่สิบสี่ ที่ทรัมป์ทำขึ้น ทีนี้มันก็เกิดการฟ้องร้องขึ้นนะคะ โดยมี สิบสี่ รัฐร่วมกันฟ้อง Biden Administration ว่าทำผิดกฎหมาย Immigration โดยตอนนี้เรื่องเข้าสู่ Supreme Court หรือว่าศาลฎีกาสูงสุดของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ศาลก็ รับเรื่องนะคะที่จะนำมาพิจารณาด้วย เพราะถือว่ามันเป็น Federal Law ก็คือกฎหมายของรัฐบาลกลาง ทีนี้เราก็เลยอยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่าอย่าคนที่เป็นโรบินฮูดนะคะอย่าเพิ่งไปใช้สวัสดิการใดๆของรัฐจนกว่า เขาเรียกว่า Plan C จะประกาศออกมาว่ามันผ่านแล้วจริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือ Plan เนี่ยมันมีความย้อนแย้งกับกฎหมายจริงๆ และปกติ Supreme Court เนี่ยเขาจะดูรัฐธรรมนูญเป็นหลัก เขาจะดูตัวบทกฎหมายเป็นหลักในการที่เขาจะตัดสิน ถ้ามันดูแล้วมันขัดกับหลักรัฐธรรมนูญหรือตัวกฎหมายเนี่ยเขาก็จะต้องเป็นไปตามที่มันเคยมี ซึ่งก็แน่นอนว่าบางทีก็อาจจะไม่ได้นะคะ ดังนั้นโรบินฮูดอย่าเพิ่งไปใช้สวัสดิการใดๆของรัฐดีที่สุดนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีผลกับตัวคุณเองในอนาคตก็ได้ ถ้าปรากฏว่าศาลสั่งว่าเออใช่ คุณไม่ควรมีสวัสดิการของรัฐ หรือว่าไม่ควรใช้สวัสดิการของรัฐในการที่จะมาขอใบเขียวหรือเป็น pathway ของ citizenship ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นก็ให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอไอเรื่องของการ take action เรื่อง public charge เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะใน ยู เอส ซี ไอ เอส นะ ถ้าเกิดคุณอยากพิสูจน์คุณลองดูก็ได้ คุณลองตั้งท้องสัก ห้า เดือนนะ แล้วถือวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาที่ตม.
สหรัฐที่ตมไหนก็ได้ แล้วคุณบอกเจ้าหน้าที่ตมว่าฉันท้องห้าเดือนแล้วฉันจะมาคลอดที่นี่ รับรองคุณจะโดนส่งกลับวันนั้นเลยแม้ว่าคุณท้องก็ตาม เพราะว่าคุณกำลังจะเข้ามาเพื่อใช้สวัสดิการของรัฐที่นี่นั่นเองนะคะ ดังนั้นมันก็จะมีไอ้พวกที่เข้ามาคลอดฟรีในอเมริกาส่วนใหญ่เขาก็จะไม่บอกหรอกเขาก็จะอำพรางนะ ก็จะมาตั้งแต่ตอนท้องเล็กๆอยู่เงี้ยให้เจ้าหน้าที่ไม่รู้ แต่ถ้าคุณอยากพิสูจน์ว่ามันเป็นจริงนะ คุณลองบอกกับที่เราบอกอะรับรองว่าคุณได้กลับบ้านด่วนวันนั้นเลยจริงๆนะคะ เพราะจริงๆแล้วเรื่องของไอ้กฎ immigration มันไม่ได้ take action เฉพาะใน ยู เอส ซี ไอ เอส แต่มันมาในส่วนของที่ตมด้วยนะคะ นี่ก็คือเราเอามาเล่าสู่กันฟัง มีน้องถามว่าถ้าหนูจะตกปลาในอเมริกาแล้วขายแบบเหมือนที่เมืองไทยได้ไหม อันนี้คำถามก็หมายถึงว่าคุณอยากจะไปตกปลาในแม่น้ำลำธารทะเลสาบอะไรก็แล้วแต่แล้วเอามาใส่กะละมังขายเหมือนแม่ค้าที่ตลาดปทุมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ คำตอบก็คือจะจะตกปลาที่เนี่ยมันต้องมี license ก็คือมันต้องมีใบอนุญาตในการตกปลานะคะ แล้วคุณก็ต้องดูกฎของแต่ละรัฐด้วย บางทีต้องดูกฎของแต่ละเขตด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีความแตกต่างกัน เช่นที่ฟลอริดาถ้าคุณจะตกปลาน้ำจืด ก็ต้องมี license การตกปลาน้ำจืด ถ้าจะไปตกปลาน้ำเค็มก็ต้องมี license ของชนิดปลาน้ำเค็มด้วยนะคะ หรืออย่างอิลลินอยส์ถ้าคุณจะไปตกปลาชนิดแซลมอนหรือปลาเทราต์เนี่ยคุณก็จะต้องมีสแตมป์พิเศษ หรืออาจจะต้องมี license พิเศษในการตกปลาบางชนิดด้วยนะคะ แล้วบางแห่งเขาก็จะระบุว่าปลาชนิดที่คุณจะตกมันจะต้องมีความสั้นความยาวของตัวปลาเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ที่จะตกได้แล้วไม่ได้ แล้วบางช่วงมันก็จะมีช่วงปิดว่าช่วงนี้ตกปลาได้หรือไม่ได้ เพราะมันเป็นฤดูการวางไข่อะไรก็แล้วแต่นะคะ และการที่คุณจะเที่ยวไปวางขายตามสถานที่สาธารณะ คุณก็ต้องมีเขาเรียก commercial license ก็คือมี license ใบอนุญาตในการทำการค้าขายแบบนั้นด้วย ดังนั้นมันก็ไม่ง่ายแบบที่อยู่ๆคุณจะคิดว่าคุณจะไปจับปลามาจากแม่น้ำแล้วใส่กะละมังแล้วก็วางขายแล้วก็หาเงินแบบนั้นนะคะ สรุปว่าตกปลาที่นี่ทำได้ไหมทำได้แต่คุณต้องมี license แต่คำถามของคุณนะมันทำให้เรานึกถึงสมัยตอนเด็กๆที่แม่เคยพูดว่า แกนี่โชคดีนะ ชีวิตของแกแล้วก็เด็กรุ่นของแกเนี่ยโตมาแกไม่ต้องทำบาปเลย แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องทำบาปด้วย เพราะแม่เขาพูดถึงเขานึกไปถึงยุคของตัวเขาว่าแม่เราเกิดที่ภาคอีสานใช่ไหมบ้านนอกแล้วก็เป็นลูกชาวนาแม่ก็บอกว่ามันก็ต้องประทังชีวิตกันด้วยการบางทีต้องไปจับปลามากินนะคะมาทำกินกันบางทีต้องไปจับเขียดจับอึ่งจับอะไรของเขาอะปูนาอะไรของเขาที่เขาต้องเขาเรียกว่ามาประทังชีวิตมาต่อชีวิต แล้วบางทีเวลามีเทศกาลมีงานงานบุญงานวัดบางทีก็ต้องหรืองานแต่งงานงานศพก็แล้วแต่บางทีก็ต้องไปเชือดหมูอะไรอย่างเงี้ยเอามาทำเลี้ยงเลี้ยงชาวบ้านทำทำพิธีทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมันก็ต้องผิดศีลนะนะในยุคของเราเนี่ยมันไม่ต้องแม่ก็บอกว่าพวกเราเนี่ยโชคดีคำถามของคุณมันทำให้เรา เรียกว่า remind คำพูดของแม่ว่าเอ้ยจริงนะ บางทีคุณก็ต้องถามตัวเองว่าการที่เรามาอยู่อเมริกาเนี่ยเรามีความจำเป็นที่เราจะต้องไป ไปเอาชีวิตคนอื่นมาต่อชีวิตเราหรือเปล่า เพราะว่าอเมริกานะมันไม่ใช่แอฟริกานะคุณ อีกอย่างหนึ่งเรามีความจำเป็นที่เราจะต้องทำเพื่อละเมิดศีลข้อที่หนึ่งข้อปาณาติบาตหรือเปล่า ในการที่เราต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพราะว่าจริงๆที่เนี่ยกับข้าวก็เหลือเฟืออาหารก็เหลือเฟือนะคะ งานที่มีเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนขี้เกียจนะ สำหรับที่อเมริกาถ้าคุณเป็นเป็นคนขยันเราจะบอกจริงๆไม่ใช่เฉพาะอเมริกาที่ไหนก็ได้ ถ้าคุณเป็นคนขยันแล้วคุณไม่เลือกงานนะ คุณทำงานคุณก็ได้เงินน่ะ โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปเอาชีวิตคนอื่นมาต่อชีวิตเราอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ที่มันเลือกได้แบบนี้เรามีความจำเป็นว่าเราจะต้องไปละเมิดศีลไปเพื่ออะไร สิ่งหนึ่งที่เราเคยได้ยินพระอาจารย์สอนก็คือ สิ่งที่ทำให้คนกับเทวดามีความแตกต่างก็คือเรื่องของฮิริโอตปะ ความเกรงกาเกรงความละอายและเกรงกลัวต่อการทำบาป สิ่งหนึ่งที่เราจะถามก็คือมันมีแค่สองทางอะให้เลือกระหว่างว่าคุณจะทำหรือคุณจะไม่ทำ ถ้าเกิดว่าคุณต้องทำเนี่ยต้องถามว่าคุณทำแล้วมันได้ประโยชน์อะไรกับการที่เราทำ ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้เราคิดว่าน่าจะหลีกเลี่ยงดีกว่านะ ชีวิตมันไม่ได้แบบว่าขนาดนั้นที่เราจะต้องไปแบบว่าไปเอาชีวิตเขามาต่อชีวิตเราอะนะคะ อันนี้ก็อันนี้ก็คือเล่าสู่กันฟังอะนะที่ที่แม่ที่แม่สอน อีกคำถามหนึ่งน้องถามว่าถ้าหนูเป็นสาวข้ามเพศอยากจะเป็นทหารได้ไหมนะคะ อันนี้เราจะต้องเล่า policy ให้ฟังก่อนมันมีมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วนะคะ ที่เขาห้ามกลุ่ม แอล จี บี ที คิว เป็นทหาร เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยจิตแพทย์ลงความเห็นว่ากลุ่ม แอล จี บี ที คิว หรือว่ากลุ่มรักร่วมเพศเนี่ยเป็นพวกจิตวิปริตจิตเพศพูดง่ายๆไม่อยากจะให้เข้าไปร่วมกองทัพ เดี๋ยวจะทำให้กองทัพมีปัญหา แล้วมันก็เป็น traditional อย่างนั้นอะยาวนานมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึงสมัยประธานาธิบดีบิลคลินตัน บิลคลินตันนี่เขาก็อยากจะเลิก แต่เขาจะเลิกชนิดที่ว่าพลิกซ้ายไปขวาเลยเนี่ยมันยาก เพราะมันเป็น traditional ที่ทำมานานแล้วนะคะ เขาก็เลยออก policy อันหนึ่งที่เรียกว่า don't ask don't tell ก็หมายความว่า ถ้าใครไม่ได้ถามแกก็ไม่ต้องพูด ก็คือตราบใดที่คุณปิดความลับของคุณเงียบสนิท คุณก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นทำงานใน military ได้ถูกไหมคะ มันก็มันก็ดูไม่ค่อยแฟร์นะ แต่ว่าคือเขาก็อยากจะทำให้มันให้มันแฟร์ แต่บางทีตอนนั้นมันยังทำไม่ได้ ทีนี้มาถึงในยุคของ President Obama President Obama ก็เห็นถึงความเท่าเทียมก็เลยคิดว่ากลุ่ม แอล จี บี ที คิว นั้นควรที่จะเข้ามาเสิร์ฟเป็น military ได้ เพราะเขาก็เป็นคนแล้วก็เป็นคนดีเหมือนกับพวกเราทุกคนเนี่ยแหละ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ก็เลยสิ้นสุด policy don't ask don't tell ในสมัยคลินตันไป ทีนี้พอมาถึงยุคประธานาธิบดีทรัมป์ประธานาธิบดีทรัมป์ก็จัดการแบนค่ะ บอกว่าไม่อยากให้ transgender เข้ามาเป็นทหารนะคะ พอมาถึงยุคคลินตันเอ่อขอโทษทีมาถึงยุคประธานาธิบดีไบเดนก็เพนตากอนก็ประกาศล่าสุดนะคะว่าให้ transgender นั้นกลับเข้ามารับราชการเป็นทหารได้ตราบใดที่สามารถปฏิบัติตามกฎได้อย่างเหมาะสมนะคะ ซึ่งอาจจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ เดี๋ยวเราจะโพสต์ลิงก์ข่าวของ เอ็น พี อาร์ ให้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะว่าทางเพนตากอนอนุญาตให้ transgender หรือว่าสาวข้ามเพศ สามารถที่จะเข้ามารับราชการได้นะคะ พอมาถึงตรงนี้เรากำลังจะพูดกับท่านผู้ชมว่าหลายต่อหลายเรื่องในชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นสมมุติถ้ามีใครสักคนจะประกาศสงคราม มันก็อยู่ที่นักการเมืองว่าจะมันจะทำยังไง ไอเราอยากจะเป็นทหารหรือไม่เป็นทหาร มันก็อยู่ที่นักการเมืองมันจะให้หรือมันไม่ให้ ไอเรื่อง immigration โรบินฮูดจะได้หรือไม่ได้ก็นักการเมืองแค่ไม่กี่คนตัดสินใจนะคะ หรือแม้กระทั่งไอ้เรื่องวีซ่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของนักการเมืองทั้งนั้นนะที่มันจะตัดสินใจกับชีวิตพวกเราว่าเราจะเอายังไง ดังนั้นบางทีคำถามของคุณเนี่ยนะ มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของยุคนั้นๆว่าใครมาเป็นผู้นำบางทีผู้นำคนนี้ให้ บางทีผู้นำคนนี้ขึ้นมาใหม่แล้วมันไม่ให้ นั้นนโยบายมันก็เปลี่ยนตลอดเวลาแต่ณวันนี้ข่าวบอกแล้วนะคะว่า transgender สามารถเป็นทหารได้ถ้าคุณอยากจะเข้าไปอ่านข่าวเพิ่มเติม เดี๋ยวเราโพสต์ให้ในความเห็นที่หนึ่งวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ